สวัสดีครับนี่คือการเอา LORGamerTV Channel ดีๆสำหรับคนดีๆคุณนะครับตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับชนะครับผมโอเคแล้วเราก็อยู่กับศิวัตรนะครับตอนนี้เราก็อยู่กับแบบ Melon of the Dead เท่าไหร่
สี่
สี่แล้ว
ครับ
โอเคนะครับอันนี้มาแล้วมาอันกดกันก่อนครับกดนะครับห้ามโกงห้ามทุบบล็อกห้ามเกียนนะครับผมโอเคเคทุบได้วางดินได้นะครับสะสมเหล็กให้ครบ64อันนะครับผมโอเคเราจะ clay อันแรกทุบดิน เอามาเยอะๆอะไรมา โอเค
โอแค่มาสามบล็อก
มีอาหารนะครับที่ Enchant Protection เพื่ออะไร มันจะ Enchant Protection ทำไม แล้วก็ยา Regeneration Night Vision Haste นะครับแล้วก็ผมแล้วก็ Protect X ไป
นอนก่อนครับจุ
นอนแล้วครับผมนอนแล้ว ไปเลยครับ
ไปก่อน
โอ้โหเริ่มมา
ง่าย ไม่ได้
ไม่ได้โดดนาน ชุบ แดกเหล็ก15อัน
แบบ
เก็บแล้วฮะ ชุบขุดต่อไปนะครับ อ้าว ผมค้างโอเค
เดี๋ยวคุณมาเก็บเองครับ คุณนะ
9ครับ ทำไมมันง่ายจังวะ
เดี๋ยวคุณมาดู หลังไม่ง่าย
นอน อ้าวนอนไม่ได้โธ่ ชีวิต
ได้หมดถ้าคุณคิดจะนอนนะเอาเหล็กไป
อ้าว แล้วคุณจะโยนทำไมผมเก็บก็เก็บได้โธ่
เฮ้ยข้างบนเฮ้ยทางนี้
เดี๋ยวผมเก็บเลย
ทางนี้
ไหนครับ อ๋อเอ้าแล้วคุณรู้แล้วคุณบอกผมเอ้า แค่ผมแก้ปริศนาโอ้ช่างเถอะขอเป็นคนสร้างเกมครับ
โดน
ฮะ
ตายไม่รู้
อ่ะ monster นี่ไง creeper เนี่ย
เฮ้ย
อะไร
เอาทำไมมันตื่นใกล้ไม่ได้ไง เจ็ดผม
ผมดูจาก sand minimap มีแมงมุมครับ
ครับ แต่ว่าอะไรเราขึ้นมาก่อน
ตก
อย่าวางดินโดยไม่จำเป็นนะ
คุณบอกวางได้แล้วคุณก็ให้มาเยอะขนาดนี้ชุบ ชุบ ชุบ
ง่ายไปคุณ
แล้วคุณจะให้วางดินได้ทำไมเรา อ่ะ ล่วง
วางเผื่อจำเป็นไง
อ๋อเดี๋ยวผมตะกี้เนี่ยจำเป็นแล้วฮะ ตกอีกแล้วไอ้สัตว์
โอ้
นี่
โอเค
เชี่ยอ้าวยังจะตกอีก
ไอ้ เล่น
นี่
ไอ้สัตว์เกียร์
อ่ะฟักทองแม่ง ชึบ ยา resistant เอ้ย resistant heal ADD
รวมมัน
เอาห้ามเกรียนห้ามโกงครับคุณโกงแล้วคุณออกไปครับคุณออกไปจากเซิร์ฟนี้ครับ คุณเกรียนแล้วครับ
ว่า
เอาคุณบอกเองเนี่ยครับ
แหลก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  เอา ทีพีไป
มันเกรียนครับคุณบอกเองกฎของคุณน่ะ นั่น ไว้
ไปช่วยกันอ่านเองโอ้เฮ้ยขึ้นมาเร็วขนาดนี้วะ
ก็ผมปีนขึ้นมาฮะ
มึงบอกดิมึง
แอะ
ไอ้ยะ ไอ้ยะ
ปุ๊บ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 มีเครื่องรี อะไรวะ มาติดหัวอีก ติดหัวอีกโถ ติดหัวอีกโถ
เฮ้ยโกงงี้ดิ
เอาก็มันดินมันอันนี้มันมีให้วางครับก็วางสิ คุณเก็บเหล็กมาฮะ
เนี่ย
เอา มันมีทางออกไปสู่ดาวดึงส์ด้วยครับตรงนี้
มีการดึงดาวไอ้สัตว์นี่ทรยศเพื่อน
ก็ตรงนี้มันไม่ได้ผมไม่ได้ขุดนะเนี่ย
โอ้ รู้ไม่ได้คุณ
มันมีทางไปครับ
คุณหาจะมีเกาะหน่อย
เกาะ
เย็นเกาะเย็นโดด
บุกใบสิวัตร หาสิ่งของช่องเพื่อทำกุญแจ
ได้แล้วสิ่งของ
ได้สติ๊กครับ
คุณ
เหรอฮะ
เจอ
เพราะว่าผมไม่เจอครบหรอกเพราะคุณเอาไปแล้ว
อยู่
เจอแล้วฮะ
ได้เกาะยังครับ
ได้แล้วครับ ผมเพิ่งเจอสติ๊กเอง
น่าจะ
อ้าว
ครับ เก็บไป งาน
คุณก็เอาใส่กล่องมันก็ต้องรวมกันนะ ผมลืมไปเลยว่าในนี้มันอาจจะมีเหล็กก็ได้นะ
มี
ไม่มีเหรออ๋อ
ได้ชุดครับ
คนทำคุณก็บอกได้นะ ชุบ
ดึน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  ดึนจืดดึนดึนดึน
เออดึนดึนดึน ดึน แม่งรั่วมากเลยคลิปนี้ ดึนดึน
ไอ้พอแล้วเลย
ดึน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  ดึนดึนดึน จะตีผมทำไมเนี่ย
ตายอ่ะ ดึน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  เกียร์ เกียร์นี่
โคตรรั่วเลยฮะ
เฮ้ยบอกไปวันนี้มีของดีเยอะ เฮ้ยเอา
ไฟ resistance slowness
กูด กูด ผมเด็กไหมไปกัน
หมดแล้วครับ เสียใจด้วย
นานานา
โอ้ย
ไปก่อน อะไรอ่ะ
ช้ำเลย
เอาบ้าง
ระบังระบังระบัง
โดนขนมปังมีดาบด้วย
บุกอีกแล้ว จากนี้ไปต่อสู้อะไรนะ เฮ้ย ด้านล่างนี่มันเคลียร์อะไร
ผมรอ ผมบอกคุณอยู่เวลา
no
เรามาเป็นพระเอกแปะไฟอ่ะไอ้สัตว์ ได้
มันมีไฟได้ไงวะ
วิ่ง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 ไฟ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  เปิดไม่ได้เนี่ยสัตว์
เลือดผมไม่ลดเลยครับ
โอ้ย เก็บเก็บเก็บเอาอ่ะ หนึ่งดาวหนึ่งดาว
แล้วด้านล่างนั้นมันอะไรนะ พิ้ว
ตาย
ชุบเทนทีเทนที เทนที แตงโมแตก
เอาคุณไม่ได้ตอนนี้
จบแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับ